ก็สวัสดีครับผมวันนี้ก็มายั่วพ่อมคนชนงัวนะครับวันนี้ผมก็จะเอาป๊อตงัวแบบย่อๆของคูฮอกขีดมาฝากกันนะครับผมต้องบอกว่าพิเศษสุดของสนามนาทรายเลยก็ว่าได้นะครับผมก็ต้องบอกว่าฟอร์มดีติดชาติงัวไม่พบดาวรุ่งมาแรงมันจะไม่ลอยได้ผือนะครับนะสำหรับคู่นี้เอง ต้องบอกว่างัวฝีมือพบงัวทางเลยก็ว่าได้นะครับเพราะมันได้ลอยได้มันกันอย่างแน่นอนนะครับสำหรับสองตัวนี้เองนะครับก็จะทำการชนกันในวันที่ สิบสี่ มีนานะครับที่สนามชนโคนาทรายนะครับผมน่าติดตามน่ารับชมสุดๆนะครับผมสำหรับสองตัวนี้ก็พี่ๆคนไหนนะครับที่อยากจะเข้าไปใส่งัวหลวงนานะครับหรือมีตัวหลักตัวชอบนะครับแต่ไม่ได้มีเวลาว่างไปที่สนามนะครับตอนนี้ที่ผมก็เปิดทำการให้ใส่กันแล้วนะครับผมก็สามารถเข้าไปดูนะครับหลักตัวไหนชอบตัวไหนก็สามารถเข้าไปซอยเข้าไปจำกันได้เลยนะครับส่วนทางเข้านะครับก็สามารถเขียน ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าช่องในตอนนี้หรือสามารถตามไปที่หน้าโปรไฟล์ผมได้เลยนะครับผมก็โอเคครับผมเรามาดูกันทางด้านของโคดุดังอัศวินเหลี่ยมเพชรลือไอเศร้ากันนะครับผมสำหรับงัวตัวนี้นะครับก็เป็นงัววัยอายุ เก้า ปีนะครับเป็นทายาทของไอพ่อมนะครับผมผ่านการชนมาแล้วทั้งหมดหนึ่งครั้งนะครับก็ชนะมาจากถาซารานะครับผมส่วนสไตล์การชนนะครับก็จะเป็นประเภทชนเรื่อยๆชนใจเย็นตั้งหัวรอตั้งเข้าดีนะครับผมป้ายยอดดีค่อยๆทิ่มค่อยๆแทงชนอยู่บนเปิดหัวเข้าปางแบบสวยๆนะครับผมชนไปหน้าชนมาร่างได้ตัวนี้จะบอกว่าเป็นงัวที่ชนแนวคลาสสิกเลยก็ว่าได้นะครับผม ก็ถือว่าอ่านเกมได้เฉพาะหน้าถือว่าเป็นงัวที่ว่าชนฉลาดสุดๆนะครับผม ส่วนทางด้านของความพร้อมเองนะครับก็เต็มร้อยอย่างแน่นอนนะครับผมก็โอเคครับผมเรามาดูกันทางด้านของโคโนตมนุษย์หินลือฟิลสโตนกันนะครับนะตัวนี้เองนะครับก็เป็นงัววัยอายุหกปีผ่านการชนมาแล้วทั้งหมดหนึ่งครั้งนะครับผมก็ชนะมาจากสนามบ้านนาทรายนะครับผมส่วนสไตล์การชนเองนะครับก็จะเป็นประเภทเน้นถ่อข้างเข้าข้างนักกอดสายกอดขว้าถือหัวถือเข้าดีชอบล็อกหัวล็อกคอแบบเนียวเนียวนะครับชนอยู่บนพาตัวดีมีรุลักทิมลักแทงเข้าที่ก็เข้าเอานักชนแข็งแรงปอดใหญ่ใจใหญ่ถือว่าเป็นงัวที่ใช้ลุทอได้น่ากลัวสุดๆนะครับผมทอนักทอนับนกเลยก็ว่าได้นะครับทางด้านของความพร้อมงัวเองนะครับก็เต็มร้อยอย่างแน่นอนนะครับผมก็เป็นกันยังไงบ้างครับผมสำหรับสองตัวที่ผมได้ทำการยกขึ้นมาในวันนี้ลักตัวในชอบตัวในนะครับก็ลองเม่นคุยกันดูได้นะครับผมก็ต้องบอกว่าสองตัวนี้เองนะครับเป็นงัวชนดีชนฝีมือกันทางคูนะครับผมก็ห้ามพลาดกันเลยทุกกรณีนะครับส่วนใครนะครับที่ไม่อยากจะพลาดข่าวสารงัวดีๆนะครับก็ฝากกดติดตามช่องผมไว้ให้ด้วยนะครับผมกะใครนะครับที่อยากจะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเรานะครับก็สามารถเขียนไลน์ที่ผมได้ขึ้นที่หน้าช่องให้ในตอนนี้หรือสามารถเข้าไปแลที่หน้าโปรไฟล์ผมได้เลยนะครับผมก็มีทางเข้าไว้ให้กันเรียบร้อยแล้วนะครับ